Money Script
เขาเรียกว่าแนวคิดที่เรามีกับเงิน
กลุ่มแรกเรียกว่าเงินคือศัตรูของฉันฉันไม่อยาก
มีเงินแล้วรู้สึกผิด
เงินคือหน้าตาของฉัน
อันนี้ก็คือพบได้ใน ไอ จี
เงินคือพระเจ้า
พระเจ้า
เงินคือทุกอย่าง
ฉันจะลาออกจากงานวันนี้แน่นอนหลังบ่ายสาม ก็ขอให้รวย
อ่ะ
ขอให้รวย
เกลียดที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดี โชคดี สุขเกษมไปปี ขอให้รวยขอให้รวยนะคะ
ขอให้รวยขอให้รวย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ และนี่ไม่ใช่ชุดจากคลิปแรกค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือจริงๆแล้วว่ามีแต่คนมีหลายคนที่พูดว่าอยากให้สองพี่พูดเรื่องการเก็บเงิน แต่เอาจริงๆเงินเดือนก็เหมือนเงินทอน
พี่เหม่อเลย
สิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ เรา
ถูก
นึกออกไหมซึ่งอันนั้นพี่ก็ไม่มีทางออกให้ พี่ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง พี่ก็เลยพูดว่าอะถ้าอย่างนั้นเรามาพูดกันเรื่องความเชื่อหรือว่าเขาเรียกว่าแนวคิดบางทีเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ตัวที่เรามีกับเงิน ซึ่งสิ่งนี้มันจะทำให้เราเก็บเงิน มันมีส่วนส่งผลให้เราเก็บเงินได้หรือเก็บเงินไม่ได้เช่นกัน
เขาใช้คำว่า money script
อ่า
ก็คือเหมือนเป็นแปลง่ายๆว่าเป็นเหมือนสคริปต์ในหัวของเราอะเกี่ยวกับเรื่องเงิน
อ่า ใช่
ซึ่งมันมีที่มาที่ไปจากหลายๆอย่าง โดยเฉพาะพื้นฐาน
ครอบครัวพ่อเออ
ครอบครัวการที่เราโตมาเราเห็นเห็นว่าพ่อแม่คนเลี้ยงดูญาติพี่น้องหรือว่าที่ใดก็แล้วแต่ที่เราเติบโตมาเนี่ยมันมีวัฒนธรรมการใช้เงินหรือว่าเก็บเงินแบบไหน
หรือการสอนจริงๆแล้วเรื่องเงินมันกลายเป็นเรื่องที่เราไม่ค่อยไม่ค่อยสอนกัน เต็มที่ก็คือ
อืม
เอาเอากระปุกไปเก็บเงินทำงานให้หนักจะได้มีเงินใช้
อันนั้นคือชุดความคิดในอดีต
เช็คความคิดใช่ซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้
เออหรือว่าแบบลงทุนกับสลากนี่สลากโน่นอะไรเงี้ยอย่า
เพื่อ เออ อย่าไปซื้อหุ้นมันน่ากลัว
เออเออมันน่ากลัวอะไรเงี้ยอันนี้คือชุดความคิดในอดีตที่สองพี่เคยประสบมา
แล้วความเชื่อเรื่องเงินน่ะต่อให้ไม่มันไม่ใช่ผ่านการสั่งสอนที่เป็นคำสั่งสอนอย่างเดียวบางทีมันเป็นเรื่องเราเห็นพ่อแม่ใช้เงินอย่างนี้พี่ป่าน้าอาลุงหรือแม้แต่เพื่อนสนิท
อืม
ซึ่งบางทีพอจะมาเจอเพื่อนสนิทอะบางทีมันก็นานมาแล้วอะเราเรามีเซตความคิดที่เชื่อเหอะมันเป็นเรื่องที่เปลี่ยนยากจริงๆ
หลายๆคนอาจจะเคยคิดอ่ะเขาบอกว่า money script ของเรากับของเพื่อนสนิทเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกันเฮ้ยทำไมเพื่อนเราคนนี้มันแบบมันใช้เงินได้เยอะขนาดนี้วะ
ทำไมเพื่อนบางคนถึงแบบ
ไม่สนใจด้านการเงินอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เอาเงินมาหรือไม่สนใจหรือบางคนแบบทำไมเอาของอันนู้นมาขายเอานี้มาขายเก็บเงินได้ทำไมพื้นฐานของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
คือเขาบอกว่าบางทีการตัดสินใจทางด้านการเงินของมนุษย์อีกคนนึงอ่ะมันมันไม่ได้มีอะไรใกล้เคียงกับเราเลยคือ money script ของเขากับ money script ของเราอ่ะมันคนละเรื่องกันโดยสิ้นเชิง
ยกตัวอย่างเช่นต่อให้คนสิบคนได้เงินมันเท่าๆกันคนละหนึ่งร้อยบาทอ่ะ
อืม
มันก็จะเหลือไม่เท่ากันเพราะวิธีการใช้เงินของแต่ละคนกับเงินหนึ่งร้อยบาทที่มีอยู่ในมือก็ไม่เหมือนกันบางคนสามารถทำให้หนึ่งร้อยบาทนั้นหายวับไปได้แบบ
อืม
หายไปเลย ในขณะที่บางคนอาจทำให้หนึ่งร้อยบาทนั้นน่ะงอกงามกลายเป็นหลักพันหลักหมื่นได้
อืม
สิ่งที่ส่งผลกระทบด้วยก็คือความเชื่อของเราที่มีต่อเงินเช่นกัน เชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นคนดูของของคลิปของช่องเราอ่ะ ก็น่าจะอยู่ในเจเนอเรชันที่เรียกว่าเป็น The แบก
เดอะแบ
The แบก
ก
งานเสาหลัก งาน The แบก งานแบกทั้งพ่อแม่ แบกทั้งลูก แบกทั้งญาติ แบกทุกตัวแล้วจะเหลือให้ตัวเองใช้เท่า
ลูกน้อง บริวารว่านเครือ
เมื่อไหร่จะเหลือให้ฉันได้ใช้ชีวิตของตัวฉันเองบ้างอะพี่ก็ไปช่วยในเรื่องของการลงทุนอะไรของใครก็ไม่ได้
อืม
แต่อยากให้ลองกลับมาเช็คกันสักนิดว่าเรามีเซตความคิดเกี่ยวกับเงินที่อยู่ในมือของเราอย่างไร
เขาแบ่ง Money Script ออกมาเป็น
อืม
สี่ กลุ่ม ให้เราลองคิดดูว่าเราอยู่ในกลุ่มประมาณไหนเผื่อเราจะมีความเข้าใจมากขึ้น
อืม
กลุ่มแรกเรียกว่า money avoidance คือเงินคือศัตรูของฉัน ฉันไม่อยาก
หลายคนอ่ะพอมีเงินแล้วรู้สึกผิด
อ่า
รู้สึกว่าแบบฉันต้องแบ่ง ฉันต้องแบ่งปัน ฉันจะแบบมีเงินอยู่กับตัวไม่ไม่ค่อยได้ เขาคิดว่าคนที่อยากได้เงิน คนที่รวยคือคนโลภ
อืม แล้วก็
ซึ่งซึ่งมันมีเยอะมาก ถ้าเราลองกลับมาคิดกับตัวเองอ่ะ
เออ เออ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 
พอเรามีเงินเยอะๆเรารู้สึกแบบ อุ๊ยทำบุญนิดนึงดีกว่า
อ่า เดี๋ยวจะรู้สึกเหมือนแบบ
นึกออกมาเรารู้สึกมันผิดบาปอ่ะ
เออ
อืม
หรือว่ารู้สึกว่าเราจะมีเงินเยอะไปทำไมก็ไม่รู้ คน คนขาดแคลนยังมีอีกเยอะมากเลย
อ่า
คุณต้องตั้งสติให้ดีๆก่อนนะ มันไม่ได้อยู่เกี่ยวกับเรื่องของศีลธรรมหรือความถูกต้องนะ อันนี้มันคือเออ
นี่เราพูดกันเรื่องเงินล้วนๆเลยเป็นเรื่องความรู้สึกของเราที่มีกับเงิน
เราพูดกันเรื่องชุดความคิด อ่ะ
ที่จริงๆแล้วมันเป็นเงินที่เราหามาได้ด้วยด้วยหยาดเหงื่อของเราด้วยด้วยการทำงานหนักของเรา แต่ทำไมเมื่อเงินอยู่ในมือเราแล้วเราต้องมารู้สึกว่าเราโลภไหมอะถ้าเราจะเก็บเงินทั้งหมดนี้ไว้เราต้องแบ่งให้แม่ไหมเราต้องแบ่งให้พ่อไหมเราต้องซื้อของขวัญให้หลานไหมเราต้องไปทำบุญไหมไม่สามารถเก็บเงินไว้กับตัวได้
คนกลุ่มนี้ก็เลยเป็นกลุ่มที่มักจะได้เงินมาแล้วพยายามจะใช้ออกไปให้หมด
ไม่เก็บออม
มีอยู่แล้วร้อนใจ
เออ
ก็เลยใช้ แต่ใช้ในที่นี้ลืมนึกไปว่าการมีเก็บไว้บางส่วนมันอาจจะได้ใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์กว่า หรือว่าอุตส่าห์ทำงานมาขนาดนี้แล้วทำไมบั้นปลายถึงไม่มีเงิน
คนกลุ่มเนี้ยเขาบอกว่าถ้าจะลงทุนน่ะ
อ่า
เมื่อได้เงินมามันก็จะมีบอกว่าลงทุนอันนี้ดิกำลังดีเลยไปซื้อคริปโตตอนนี้กำลังมาก็จะลงทุนไปตามกระแส
อืม
ไม่ได้ลงทุนผ่านความแบบ
ความรู้ความเข้าใจขนาดนั้น
มีความรู้ความเข้าใจที่เราตั้งใจว่าเราจะให้เงินก้อนนี้มันทำงานเพื่อให้มันเลี้ยงตัวเราได้เราจะไม่ได้คิดอย่างนั้นเพราะลึกๆเราเชื่อว่าไม่ได้ถ้าเราทำอย่างนั้นน่ะมันคือความโลภเพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ย
อืม
มันก็เลยอาจจะทำให้เงินอ่ะมันไม่เก็บไม่อยู่ด้วยหรือว่าต่อให้งอกเงยถ้าไม่แบบดวงดีจริงๆมันก็อาจจะไม่ได้งอกเงยเท่าที่ควร
อืมกลุ่มที่สองชื่อว่า money worship worship ก็คือการแบบว่าเทิดทูนเงินคือพระเจ้าเงินคือทุกอย่างอะไรประมาณอย่างนี้
พระเจ้า ก็เชื่อว่าการมีเงินแล้วจะมีอิสระถ้ามีเงินจะมีความสุขแต่บางทีมันก็เริ่มรู้สึกว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะฉะนั้นจะเอาเงินเรา
อืม
เอาความรู้สึกเนี้ยไปขึ้นอยู่กับหวยถ้าเราซื้อลอตเตอรี่อยู่เรื่อยๆ อันนี้เราก็รู้สึกว่าเราเราอยากมีเงินเยอะๆเลยเดือนนี้มันต้องเป็นวันของเราฉันจะลาออกจากงานวันนี้แน่นอนหลังบ่ายสาม
ยังไม่ทันขึ้นเงินเลยลาออกแล้วบอก
ยังเลยยังกลุ่มนี้ก็คือค่อนข้าง
นึกออกไหม
ค่อนข้างใช้เงินเพื่อซื้อความสุข
อืม
แล้วก็เวลาลงทุนก็จะ กล้าได้กล้าเสีย
อืม
ลงทุนในในกลุ่มเงินที่แบบบางทีมันจะได้ได้ความเสี่ยงสูงแต่ต้นทุนอาจจะไม่สูงเท่าไหร่
อืม
มันก็จะหายไป
จริง
เพราะว่าอยากให้มันเสี่ยงสูงๆเพื่อที่เราจะได้รวยเร็วๆก็คือด้วยความที่เห็นเงินเป็นพระเจ้ารู้สึกว่าถ้ามีเงินเราจะใช้จ่ายใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขบางทีชอบใช้เงินในอนาคตก็คือใช้บัตรเครดิต
ไม่แล้วอย่างที่บอกด้วยความที่เขากล้าได้กล้าเสียเขาจะรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะมีน้ำบ่อหน้าไง
อ่า ถูกเดี๋ยวเดือนหน้าถูกเลยเดี๋ยวเดือนหน้ารว้ย
เอ ยถูกแน่ๆ
จ้ะ
เนี่ยฉันน่ะเดินฝันอยู่ลอนดอนเลยรางวัลใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดล้านแล้วไงซื้อไม่ได้เพราะว่าซิมการ์ดเป็นซิมการ์ดไทย
บ้า
<laughs> แพ้ตกรอบมันเป็นเหมือนแบบมันจะเป็นคนที่มีความหวัง แล้วก็รู้สึกว่าเราจะไม่หมดหวังในสิบห้าวันข้างหน้าเข้าใจใช่ไหม
กล้าได้กล้าเสีย
อันนี้คือเราวิเคราะห์เพื่อที่จะให้ทุกคนอย่างที่บอกนะลองดูว่าเราเป็นประมาณไหนเราจะได้รู้ว่าอ๋อเออที่ฉันเป็นแบบนี้เพราะว่าฉันอยู่ใน
จ้ะ
Money Script แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่อ่ะ
Money Script แบบที่สามก็คือ Money Status นะคะอันนี้ก็คือเงินคือหน้าตาของฉัน
อันนี้ก็คือพบได้ที่ใน ไอ จี
ฉันน่ะเหรอ
ทุกคน
อ๋อโอเค
ทุกคนใน ไอ จี ก็คือมีสถานะทางการเงินที่มั่นคง เลิศ
กินหรูอยู่สบาย
กินหรูอยู่สบายของรุ่นใหม่กระเป๋าเสื้อผ้าโทรศัพท์รองเท้าทุกอย่าง
รายได้ไม่สัมพันธ์กับรายจ่ายนั่นเองการจะมีของใหม่ตลอดมันเหนื่อยนะคุณ
จริง
นี่คือย้ำตัวเองอยู่นะ <laughs> ไม่ใช่อะไรเอ้าก็พี่บอกเจอได้ในอินเทอร์เน็ตก็หนูไง
เอามันก็เราเราทุกคน เราทุกคน
เออ
เราทุกคน guilty ในบางข้อแน่นอนมันครอบคลุมไม่ต้องห่วงยังไงก็ต้องมีเราก็ต้องยอมรับอย่างแรกเราต้องยอมรับว่าเราเป็นคนกลุ่มนี้แต่ถ้าเราหาเงินที่จะแบบ
อืมอืมอืม
support ได้ก็อาจเป็นเรื่องของคุณคนกลุ่มนี้ก็มีความเสี่ยงพี่ก็เสี่ยงเห็นกระเป๋าเราก็อุ๊สวย
เราเสี่ยงเราเสี่ยงคือเขาบอกว่าคนกลุ่มนี้เขาเรียกเงินของเขาอ่ะจะอยู่ในรูปแบบของวัตถุ
วัตถุนิยมนิดนึงอืม ใช่
จะเห็นได้ชัดว่าจะเป็นคนที่มีของใหม่ของแบบรุ่นล่าสุดอะไรใดๆแล้วก็จะโพสต์เกี่ยวกับมัน
ใช่
แสดงให้โลกรู้ว่าฉันมีสิ่งนี้แต่บางคนที่เป็นแบบนี้มักจะใช้เงินเกินตัว
ใช่
เนื่องจากว่าไม่ได้สนใจว่า แบบจะเหลือเงินเก็บเท่าไหร่หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ฉันต้องมีสิ่งนี้เพื่อแสดงให้เห็นสถานะทางสังคมบางอย่าง
ใช่
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่ากลุ่มนี้กลุ่มที่สามเนี่ย money status เนี่ยจะค่อนข้างใกล้เคียงกับ money worship ก็คือกลุ่มที่แล้ว
อืม
ก็คือจะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างกล้าได้กล้าเสีย ยอมที่จะมีความเสี่ยงสูงในการลงทุนหรือว่าการเอาเงินไปทำอะไรบางอย่าง เพราะว่ารู้สึกว่า
สร้างทางลัด
มันจะสร้างฐานะทางสังคมให้มันสูงขึ้น
ใช่แต่เงินคือหน้าตานี่คือจะเน้นที่
วัตถุเนาะ
วัตถุที่จะมาส่งเสริมให้เราแบบมีหน้ามีตาในสังคม
อืม
นะคะอ่ะ
นะ อ่ะแล้วก็กลุ่มสุดท้ายนะคะ กลุ่มที่สี่ชื่อว่า money vigilance นั่นเองนะคะ money vigilance ก็คือเงินคือความรัก
เจ้าความรัก
เจ้าความรัก
เราจะรักเธอ เธอจะต้องอยู่กับเราไปเรื่อยๆ
อันเนี้ย ฟังดูเหมือนดี
เงินมีไว้เก็บ เราจะต้องเก็บทุกเม็ดทุกสตางค์ ไม่ได้มีไว้ใช้
อืม
เราจะไม่ใช้ เราจะเก็บเธอไว้ในออมทรัพย์นิ่งๆ จนเงินเฟ้อ
ต่อให้เรามีเท่าไหร่ก็ตามเราจะใช้แบบกระเบียดกระเสียนจนตัวไม่สบายเราก็จะทำเพราะเราอยากจะเก็บเธอเอาไว้คือจริงๆทั้งสี่ข้อที่เราพูดมาเนี่ยมันมีข้อดีและข้อเสียหมดนะ
ใช่ ใช่
คือคนที่บอกว่าเงินคือความรักมันอาจจะฟังดูแล้ว positive มากๆแต่เขาบอกว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่บางทีถึงขั้นยอมสละความสบายทั้งๆที่จริงๆสามารถสบายได้อันนี้รายได้อะสามารถสัมพันธ์กับรายจ่ายได้เลยแต่
ใช่หรือเออ
ลดรายจ่ายจนเหมือนแบบจะไม่อยากมีรายจ่ายเพราะเครียดเมื่อเห็นว่าเงินในบัญชีลดลง
มันลดไปนิดแม้แต่นิดเดียวเอออยากกินอันเนี้ยดีกับตัวเราแน่ๆ
อืม
แต่ไม่เอามันแพง
ทั้งทั้งที่กินได้นะ
ทั้งๆที่กินได้
และจะเป็นคนที่ไม่เสี่ยงกับการลงทุน
อ่า
ไม่เน้นในเรื่องของการที่แบบอุ้ยไม่ได้ตื่นเต้นโดยการบอกว่าลงทุนเท่านี้จะได้คืนสิบเท่ายี่สิบเท่าไม่ตื่นเต้นเพราะว่าชอบเห็นเงินในบัญชีอยู่ตรงนี้
ไม่ชอบความเสี่ยงไม่รับความเสี่ยง
ไม่ชอบความเสี่ยง เหมือนแบบไม่ลงทุนกับตัวเองไม่
อืม
ไม่ไม่ให้ตัวเองได้แบบใช้ชีวิตไม่ใช่ว่าใครดีกว่าใครอะแต่นี่มันคือชุดความคิดทางด้านการเงินของแต่ละคนเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มของ
ใช่
Money Vigilance ก็จะมีความเหมือนกลัวว่าเงินจะหายเงินจะหมดไปเงินจะแบบเงินจะต้องพร่องแน่ๆแล้วชีวิตเราก็จะต้องลำบากจนบางทีไม่ได้ใช้กับสิ่งที่ควรจะต้องใช้
อือฮึ คือตอนนี้เราอยากจะพูดว่าทั้งสี่แบบเนี่ยมันเป็นชุดความคิดที่เราอะกังวลกับการเงินในอนาคตเช่น
อืม
คนที่มองเห็นเงินเป็นศัตรูก็คือไม่เอาไม่เอาหรอกไม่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 เก็บไว้ตอนนี้ คนที่คิดว่าเงินคือความรักก็คือกลัวว่าในอนาคตจะไม่มีเงินใช้ก็จะเก็บ
เก็บเก็บเก็บอืม
คนที่มีเงินเป็นหน้าเป็นตาก็รู้สึกว่า เออเราจะเราจะห่วงแต่การเงินที่ไม่ได้อยู่กับปัจจุบันน่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะตอนนี้ก็คือจะว่านะในยุคที่เศรษฐกิจมันมีแต่คนพูดว่าเผาจริง ปีนี้เผาจริง ปีนี้เผาจริงก็เผา
ก็เห็นเผาจริงขึ้นทุกปีอะค่ะ
ก็คือมอดไหม้กันมาไม่รู้กี่ปีแล้วอะไรเงี้ย
มันก็จริงขึ้นเรื่อยๆอะค่ะคุณพี่พูดตรง
ต้องบอกว่ามันถึงเวลาที่เราอะ ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีเงินเท่านี้แล้วเราจะเก็บตรงไหน อย่างน้อยพี่ว่าเริ่มมองจากความคิดของเราที่มีต่อเงิน ว่าเรารู้สึกกับเงินยังไง เรารู้สึกว่ามันเป็นศัตรูหรือเปล่า เราไม่กล้ามีเงินเยอะๆหรือเปล่า เราถึงได้แบบเอาไปใช้กับคนอื่น เรารู้สึกว่ามันเป็นหน้าเป็นตาหรือเปล่า เราถึงต้องไปซื้อของนู่นซื้อของนี่เต็มไปหมด เพื่อที่จะได้มีหน้ามีตาเท่าเทียมคนอื่น เราเก็บไว้จนเราไม่มีความสุขหรือเปล่า แต่ว่าในขณะเดียวกันเงินมันก็ลดค่าไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าถามถึงการลงทุนในในทุกวันนี้ที่มันยากลำบากอะพี่ว่าเราต้องอย่างแรกนะ คุณต้องรู้ก่อนเลยว่าคุณมีเงินเท่าไหร่ แล้วก็ศึกษาการลงทุนให้ดี มีส่วนที่เราเก็บ แล้วก็มีส่วนที่ให้เงินมันดูแลตัวเองไปด้วย ไม่ได้ต้องเยอะนะ
อืม
เวลาที่เราพูดถึงการลงทุนเราจะคิดว่าแบบเราต้องรวยเลยเว้ย ถ้าเราลงทุน โนโนโน มันเริ่มจากทีละนิดทีละหน่อย
แต่ทีเนี้ยวิธีการที่เขาบอกว่าทำยังไงให้มันไม่หมดตัวก็คือถ้าเราได้ถ้าเราถ้าเราอ่ะมันต้องเป็นเงินก้อนที่เรารู้สึกว่าถ้าเราจะลงทุนแล้วผิดพลาดเราจะไม่จบกับมัน
ใช่
คือโอเคเรามีให้เท่านี้พอถ้าหมดตรงนี้ก็คือหมด
อืม
ถูกไหม
อืม
ถ้าเราได้เราก็อย่าใจใหญ่แล้วก็เอาทั้งหมดไปลงเพื่อหวังว่ามันจะ
อืมอืม
double triple เราก็คือแบ่งส่วนหนึ่งเอาไปทำเอาได้กำไรมาแล้วอ่ะส่วนนี้ถอนกลับมาเก็บดีกว่าถือว่าลงทุนแล้วลองดูอะไรเงี้ยเราว่ามันเป็นลักษณะของการที่ต้องหาความพอดีว่ามันไม่มีมันไม่มีทั้งสี่แบบอะไม่มีใครดีสุดโต่งและไม่มีใครแย่สุดขั้วนึกออกปะมันแค่ต้องหา
อืม ใช่
balance ให้ได้แล้วพอเรารู้ว่าสไตล์เราเป็นแบบเนี้ยเราอาจจะเอาตรงนี้มาค่อยๆปรับให้เจอวิธีการลงทุนหรือวิธีการเก็บเงินที่มันเข้ากับลักษณะของเราแล้วก็อีกอย่างคืออันนี้ก็ต้องบอกแหละว่าข่าวในช่วงที่ผ่านมามันก็ทำให้เราเรียนรู้อย่างหนึ่งว่าอะไรก็ตามที่มันดูดีเกินจริง
อืม จริง
เนาะผลตอบแทนที่อาจจะดูดีมากจนเกินจริงหรือว่าอะไรที่มันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของระบบการเงินปกติอ่ะมันมีความเสี่ยงหมด
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณจะลงไปในตลาดนั้นเราไม่ได้บอกว่าใครถูกใครผิดเพราะว่าเราไม่ใช่ศาลอ่ะเรา
อืมอืม ถูกถูก
ถูกไหม เราก็ต้องบอกตรงๆว่ามันคือการตัดสินใจของคุณเงินอยู่ในกระเป๋าของคุณคุณจะลงทุนกับอะไรหรือไม่ลงทุนกับอะไรบางทีเราแค่ต้องดูว่ามันอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงมากน้อยขนาดไหน
อืม
แน่นอนว่าการเห็นผลประโยชน์ที่เขาบอกว่าลงทุนกับสิ่งนี้ได้คืนเยอะกว่าฝากแบงค์นะกี่เปอร์เซ็นต์กันนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะดูล่อใจ
อืม ใช่
แต่ว่ามันอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องตั้งสติให้ดีเออประมาณนั้นนะอืม
ใช่ อ่ะ โอเค ก็ขอให้รวย
อ่ะ
ขอให้รวย
เกลียดที่มาช่วยงานบุญวันนี้ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมไปปีขอให้รวยขอให้รวยนะคะ
ขอให้รวยขอให้รวย
คือชุดความคิดเหล่านี้มันยาวนานมันมาอย่างที่บอกว่ามันมาตั้งแต่เราเป็นเด็กๆเราเห็นมาเราซึมซับมาเราไม่ได้เรียนด้วยซ้ำมันเขาไม่ได้มายืนสอนเราแต่เราดูจนเรารู้ว่ามันเป็นแบบนี้แล้วมันอาจจะเป็นเขาเขาใช้คำว่าแบบจิตใต้สำนึกเรามันเป็นแบบนี้เออเพราะฉะนั้นลองฟังแล้วเอาไปปรับดูรวมถึงถ้าเกิดใครเคยประสบกับเหตุการณ์อะไรในชุด
ใช่
Money Script ที่เพิ่งเรียนรู้ว่าตายแล้วฉันมี Money Script แบบนี้นี่เอง
เอ
เล่าให้เราฟังเท่าที่จะเล่าได้เพื่อที่จะแบบเหมือนช่วยแชร์กัน เพราะว่าเรารู้สึกว่า community นี้คือการแบบแชร์ไอเดียกันว่าอ๋อแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้สินะเออถ้าเกิดฉันมี
ใช่
Money Script แบบเดียวกับเธอฉันจะทำยังไงให้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างหนึ่งที่อยากฝากไว้คือสำหรับคนที่เริ่มอยากจะลงทุนน่ะอย่าไปเชื่อคนที่เขา เดินเข้ามาหาคุณแบบ มาลงทุน random อย่า
Random
ถ้าอยากลงทุน เดินเข้าธนาคาร ธนาคารที่เขามีฐานเงินของคุณพูดคุยกับเขาว่าถ้าเราอยากจะให้ตรงนี้มันงอกเงยเรา เริ่มจากธนาคารก่อนที่ที่เก็บที่ที่คุณไว้ใจให้เก็บเงินแม้แต่ธนาคารที่เรามีอยู่ในในประเทศเราทุกวันนี้แต่ละธนาคารก็มี
อืม
character ที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ธนาคารอันนี้อาจจะ conservative หน่อยธนาคารนี้อาจจะสนุกหน่อยสมัยใหม่หน่อย
สมัยใหม่หน่อยอืม
เพราะฉะนั้นเลือกธนาคารให้เหมาะ character ของคุณแล้วปรึกษาเขาโดยตรงในที่ที่เขาเก็บเงินให้คุณว่าคุณเหมาะการลงทุนตรงไหนวันหนึ่งเมื่อคุณเซียนแล้วคุณอยากจะลงทุนเองหรือจะไปสู่สถาบันการเงินอื่น ค่อยว่ากัน
แล้วก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าแบบ ไปปรึกษาเขาแล้วจำเป็นต้องลงทุนเลยวันนี้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่จำเป็นไม่ต้องเขินไม่ต้องอายถ้าว่าอ๋อยังไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเราต้องหาความรู้ให้ตัวเอง
เข้าใจไหม เออ อืมเดี๋ยวนี้มันจะมีพวกแบบปรึกษาการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยที่เราสามารถไปคุยแลกเปลี่ยนหรือขอความรู้จากเขาเพราะว่าก็บอกเขาตรงๆได้มันไม่เห็นต้องเขินกันเลยว่าอ๋อก็เพิ่งเริ่มแบบมีรายได้อะค่ะ
ใช่ แต่ฟังดีๆนะฟังดีๆ
อยากจะลงทุนเออฟังดีๆ
ธนาคารบางทีบอกว่าให้ซื้อประกันจนอายุเก้าสิบเก้าฉันก็บอกไปว่าอ๋อไม่อยู่ไม่ถึงค่ะ
อยู่ไม่ถึงแล้วค่ะ อืมเพราะว่าปากอย่างเงี้ยไม่น่าถึง
เนาะ ไม่น่าถึง
ค่ะ
ก็ฟังให้ดีฟังทุกอย่างให้แตกละเอียดเนาะ
นะ เอออย่าเพิ่งโดนเงินอยู่ในกระเป๋าเรา
ใช่ไม่เรา
ใครมาเอาไปก็ไม่ได้ถ้าเราไม่ใจอ่อนเองโอเคป่ะนะตั้งสติดีๆนะคะขอให้ทุกคนแบบเข้าใจ
ไม่ได้ จ้ะ
Money Script ของตัวเองแล้วก็บริหารเงินของตัวเองให้ดีนะคะเพราะว่ามาถามสองพี่พวกพี่ก็เตี้ยอุ้มค่อมเหมือนกันพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
ไม่เอาขอให้รวยแล้วเหรอ
ขอให้รวยขอให้รวยไม่ได้เกินโน้ต
<laughs> อย่า
<laughs> เดี๋ยวโดนเสียค่าลิขสิทธิ์